เอ้า ลินดาทำอะไรอ่ะ หึ ไหน สวัสดีกล้องก่อนเร็วทูจาก่อนเร็ว เอาเล่นแป้งเหรอ ไหนทาแป้งสิ เอาไม่ทาเหรอ จะไปไหน จะไปเล่นเดี๋ยวก็เลอะหมดหรอก หันหน้ามานี่ก่อนเร็ว นี่หันหน้ามานี่สิ ไหนพี่มังดูมือหน่อย นี่ไงตัว หันมาสิ เอา ท้าพี่มังนะไปท้าพี่ทิมหน่อยไปท้าพี่ทิมด้วยไป พอแล้วปะท้าพี่ทิมปะ เอาตาลินดาทาตัวเองไง นั่นเล่นกับลูกแมวกับพี่ทิมนี่ อ่ะให้น้องทาแป้งให้ทิม ไม่แกล้งลูกแมวทาไม่ได้ หาทับทิมไปทาแป้งให้น้องเร็ว ไหนหันหน้ามาดูสิ อ้าว เอาตาลินดาทาคืนเร็ว แม่ อย่าเล่นเลอะนะทำบ้านเลอะอีกแล้วนั่น แล้วทำเลอะแล้วใครกวาดทีนี้ ทับทิมกวาดใช่ไหมถ้าน้องทำเลอะทับทิมก็กวาดใช่ไหม <laughs> เอาลินดาเอาคืนเร็ว เอาลินดาเอาคืนพี่ทิมเร็ว
มาเดี๋ยวพี่แต่งหน้าให้มา
มาให้พี่ทิมแต่งหน้าให้ปะ
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
เช็ดก่อน
มาแต่งหน้า
นั่งนั่งเร็วนั่งเร็วเดี๋ยวพี่ทิมแต่งให้นะ อะไรนั่นเขียนคิ้วใช่ไหม
อันนั้น
<laughs> เออ เอาลินดาเอาขึ้นแล้วลินดาเอาขึ้น โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ด้า
เอาทับทิมไม่มีรอยแป้งเลย
ด้าค่ะพี่เมย์จะบอกมันแต่งหน้า
<laughs> อืม เดี๋ยวให้น้องให้น้อง อืมโดนเต็มเต็ม ครับ
ดูนู่น
ไหนดูหน้าสิ อืม มาตาน้องทาคืน
ไม่ได้ ดู ให้ดู
ให้กล้องดู <laughs> แกล้งน้องเหรอ ไหนตาทับทิมทามั่ง
ขอบคุณนะ
โอ้ยเลอะแล้วนั่นไง
โอ้ย แล้ว พี่มัง
พี่มังทาแล้วไง
ไม่ได้พี่หลนขอหน่อยค่ะ ไม่ ลุงดาแป้งอยู่ไหนคะไม่มีไหนอะมาให้ก่อน
หน้าเหมือนตอนที่พี่เอาลง story เลยแบบไม่ต้องแต่ง เอาปิดคลิปก่อนเร็วบอก bye bye ก่อนเร็วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเร็ว
เจ๊ใช่เจ๊
ฝากกดไลค์กดแชร์พูดสิ ไม่สนแล้ว
เอาขวดนมล่ะ
พูดสิฝากกดไลค์กดแชร์พูดสิ
เจ๊นะ
กดแชร์ ให้ลินดา
เจ๊
ด้วยนะคะ โอ้อะไรหรอกไปเลย bye bye
Just run away with me.